ครับอรุณสวัสดิ์ สุขุสุคนครับ เจอกันกับพิเชษฐ แฟมิลี่ ในช่วงเช้ามื้อนี้นะครับ กสิพาพี่น้อง ไปยามดางครับ กับอากาศ เย็นๆยามมื้อเช้าเนาะ เพราะว่า เมื่อวานทางลุงเพิ่นไปกางดางไว้ในไร่นาครับ ซึ่งเกี่ยวข้าวออกแล้ว คลิปก่อนหน้านี้ก็ ได้เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วเนาะ เอฟ ซี สุขุสุคนได้เห็นเกี่ยวข้าวลุยน้ำนะครับ แต่ที่นี่น้ำมันก็ยังบ่ทันได้ลดนะครับ ก็เลย สิพาพี่น้อง ลงไปเบิ่งครับ กางดางไว้ผลงานสิเป็นจั่งใด นะครับอ่ะไปติดตามกันครับพี่น้อง ฮอดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยว สิพาลงน้ำยามมื้อเช้าครับ อากาศคือทรงเย็นแท้นอ ก็ต้องมายามดางเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใดผลงานสิเป็นจั่งใด นะครับ ใส่ในไร่นาไว้บ่ได้ บ่ได้ใส่ในหนองสาครับน้ำมันยัง น้ำมันยัง ยังลึกอยู่เนาะครับ ก็เลย มาใส่ดางไว้ มาเบิ่งผลงานกันว่าสิเป็นจั่งใด เพิ่นใส่ไว้ไสน้อ เออ คือบ่เห็น คือบ่เห็นหลัก อ๋อ นี่เห็นหลักแล้ว นี่ครับพี่น้อง มันเป็น ร่อง น้ำครับ เพราะว่า เพราะว่าตอนขนข้าวนะครับ ขนข้าวย่างดูต่อดูขนดูต่อดูมันก็เลยเป็นคลองไปเลยครับ เลยเป็นร่อง ต้นข้าวก็เลยล้ม กอข้าวก็เลยล้มครับ ก็เลยใส่ดางไว้ครับ ลุงเพิ่นลงมาใส่ดางไว้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวจักคราว เดี๋ยวลงไปเบิ่งกันว่า ผลงานสิเป็นจั่งใดนะครับ ว้าว น้ำ น้ำยังเพียง เอ้ยอยู่พี่น้องเอ้ย เป็น ครับมาเบิ่งผลงานครับนี่ครับ กะปลาเข็ง นะครับ แล้วก็มีปลาขาวนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจได้ แล้วครับอาหารเช้ามื้อนี้ นี่คือ วิถีชีวิต แบบบ้านเฮาชาวอีสานครับ ถ่ายทอดให้พี่น้อง ได้เบิ่งกันนะครับ ใน เขา <coughs> เพิ่นว่า น้ำเอียงนะน้ำ
ในน้ำมีปลา
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวโอ้ สิเว้าโดนๆเทื่อหนึ่งก็ลืมครับพี่น้อง เพิ่นว่าวิถีชีวิตแบบบ้านเฮาชาวอีสานนะครับ เอาจั่งใดแล้วขอบคุณสุขุสุคนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ จั่งใดแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้กันนะครับ ที่ได้ เฮ็ดคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ